ไม่เป็นไร
น่าจะเย็นเย็น
เราเทสมาแล้วครับ ก็โทรศัพท์แหละคือนะ ก็โทรศัพท์
ได้เอาไว้ใช้กับบ้าน ไหวนะครับไป เรียนเรื่องไปรับกัน โชคดีโชคดี
ถือว่ามันเป็นนวัตกรรมใหม่นะที่เกิดขึ้น
เป็นเป็น เรื่องที่ดีสำหรับพี่น้องชาว จังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ
พวกเดียวพวกเรา
เรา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 